สบายดีเนาะพ่อยพี่น้องทงพังลาวพังไทยทางต่างประเทศนองมริกามาพมาพ่อกับน้องทุ่งอีกแล้วเนาะพ่อยพี่น้องตอนนี้กะกะขำกับบริกรประมาณอันอันนี้เนาะสามหรือสี่โมงนะเนาะตอนนี้ทั้งทุ่งกะยังบร่ได้เบ่งโมงเนี้นะโอะ้ประมาณสามโมงเนาะฮ่าตอตอนนี้กะให้ทั้งเอ๋อละเราไปหับเอาวันดีมาเนาะเพราะว่า หาน้องวันดีเพื่อนบ่เห็นเนาะกับโบคู่ว่าน้องวันดีเพื่อนไปใส้เนะาะพ่อยพี่น้องเนาะพอดีอ่ามีแม่ FC เอฟซีเพิ่นอ่าฝากเงินมาให้ไปซื้ออ่าเครื่องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะวะ่าเครื่องชิเเมนอีซังเนะาะพ่อยพี่น้องโดยพอดีอยากให้อ่าซื้อเครื่องให้น้องๆเพิ่น,น,นเบสสี่นคนเนาะกับซื้อเครื่องอ่าเรื่องกับเกี่ยวกับเรียนเพื่อนนี่แหละเนะาะพ่อยพี่น้องกับน้องวันดีเพื่อนนี่บ่ได้ไปไล่มือเลย ได้กินน้องๆเพิ่นว่าอ่าครูเพิ่นให้ออกแล้วเพราะว่าน้องเพิ่นอ่ายังน้อยเนาะยังขาดแม่บ่ได้เพิ่นว่านวนี่แหละแต่ว่าทางน้องทูนก็สีใหายน้องเพิ่นไปว่าเพิ่นสิไปรือบ่เนาะพอพี่น้องเนาะเพิ่นยังแบบนน้อยเนาะยังน้อยแบบขาดแม่บ่ได้เนาะโดยแต่ว่าเพิ่นกลไปหลยมือเติบแล้วได้เนาะน่าจะได้แต่ว่าทางแม่เพิ่นนอ่ะบ่บเคยบังคับลูกเนาะแบบว่าตามใจลูกเนาะ โบบังคับลูกแหละลูกเพิ่นก็นเลยแบบบโบนนั่นเนาะก็แบบเหตุตามใจตัวเองเลยทางอ่าน้องๆมันก็นได้แม่บบเคยบังคับแล้วก็บโเคยตีบบเคยให้เนาะก็เลยทางนงุ่งทงก็ชีพยายามอ่าเป็นผู้บังคับเขาไปนี่เนาะเพราะว่าทางแม่เพิ่นก็บโบโบับงคับน้องๆเนาะทางน้องแหล่เพิ่นก็ทางน้องๆอ,อ่าบบฟังเนาะถ้าว่าน้องแหล่เพิ่นเบาเนาะ เดี๋ยวทางน้งทงชีอ่าเป็นผู้อ่าคุมน้องเพิ่นไปโรงเรียนเองบัดน,นี้เพราะว่าน้องๆพินนนะนะนะ่นอ่ออา,นนะอา,อาบ่ฟังท,นนะทางน้องแหล่เนาะโดยอ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ก็รอทางเวลาเพิ่นเนาะเพราะว่าเวลาไปเบิ่งน้องวดีเพิ่นอยู่เฮือนเนาะทางน้งทงกัมาทางเตาถ่านคิดว่าแม่เพิ่นอ่ามาเตาถ่านเนาะพอดีกัด ขำเติมเลยเนาะจะเฉไปแล้วก็จะกฉยจังไดเนาะเพราะว่ามันไปยีมันขำก่อนเนาะเผื่อเีเลือกเครื่องเลือกของให้น้องๆพอนเนาะแบบอันนี้เลยเนาะพอพี่น้องแบบเฉลยเลยดีกว่าเนาะพอพี่น้องเนาะกับเครื่องนักเรียนเครื่องอย่างนี้เลยเนาะถ้าว่าเอาไว้เฉลยตอนหนาเพมันกะอันนั้นแล้วเนาะมันกะเกี่ยวกับเพียนอยู่ดีเนาะพอพี่น้องโดยมีแม่เอฟซีพอเนาะ ทางสวีเดนเนาะเพิ่นอ่าพาเงินมาอยากให้ซื้ออ่าเสื้อ,อ,าอนาเคียนและะ้วก็เสื้อกันหนาวแล้วกะ็มีหลายๆอย่างเนาะพ่อพี่น,น้องแต่ว่ากัเบิ่งก่อนเนาะว่าเงินสิพอหรือบ่เนาะตั้งอ่า4คนเนาะทางอ่าน้องวันดีหยังเพิ่นแน่เนะาะกัลอ,อ,องไปทานน้องวันดีเพิ่อนอีกเนาะถ้าว่าพ่อวันน้องวันดีเพิ่นเนาะเพิ่นสิไปโรงเรียนบ่หรือว่าจังได๋เนาะถ้าว่าอ่าน้องวันดีเพิ่นบ่เห็นกสิซื้อเครื่องให้อ่า ทั้งอ่าน้องทั้งชามเหรอนเนาะโดยอ่ะสบายดีโอ้น้องทั้งชามเหรอเนาะเพิ่นหากะอ่าเลิกของเฮียนมาเนาะกะพอดีเพิ่นอยู่ในเฮือนน้องทงพอดีเนาะเพิ่นมาลินกับอ่าลูกของเอลาเนาะน้องน้ำฝนเพิ่นมาลินน้ำกันตอนนี้กะเวลาเพิ่นน่าจะไปแหว่อทางเฮือนน้องแหล่เพิ่นเพื่อนเนาะ เมื่อนี้ก็น้องแลเพิ่นไปเกี่ยวเขาเนาะทางนุ่งทงกันมาก่อนเพราะว่าพอดีอ่าเพิ่นกะโบไฮไทยคลิปเนาะพ่อพี่น้องเนาะกับทางนุ่งทงกับย่านโบได้คลิปทางนุ่งทงก็เลยมาก่อนเนาะเกี่ยวเขาได้แต่ต้นเทียงเนาะเพิ่นงโบไฮไทยคลิปทางนุ่งทงก็เลยอ่าก็เลยนั่นใช่เนาะเพราะว่ามันกัดแบบเพิ่นจ้างเนาะเพิ่นจ้างเพิ่นกับว่ายังให้อ่าอันนั่นบโบไฮแบบ ลินโทรศัพท์อีฉังเนาะกะรทางนุงก็เลยแบบแบบเกี่ยวข่าวแต่ตอนเทีย่ยงก็มาเลยเนาะเพราะว่าอยากถ่ายเมย์เอฟซีได้หับชมเนาะว่าน้องทงไปเกี่ยวข่าวเป็นอย่างไรแบบใดเนาะกาอยากถ่ายเนาะแต่บ่ะเพิ่นบ่ให้ลินโทรศัพท์เนาะเพราะว่าเพิ่นกะจ้างจ้างมาเพิ่นก็อยากให้เห็ดเวียกให้เต็มที่บ่ให้ลินโทรศัพท์อีฉังเนาะก็ต้องเข้าใจเนาะนี่กะทางนุ่งก็เลยแบบอ่ะกะันมาเนาะกะ บบคือเขาแบบไปซอยลาลาเนาะอันนี้มันเป็นแบบเพิ่นจ้างเพื่อนพี่น้องเพื่อนจ้างเพื่อนก็บปอยากให้ลินโทรศัพท์แล้วก็บอให้เห็ดลินช้างนั่นเนาะเพื่อนพี่น้องเพื่อนก็ให้แบบตั้งใจเกี่ยวอย่างเดียวเพื่อนก็จ้างแพงเนาะซองแซนกะบซองแซนกะแพงไรเติมเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะช่วงนี้กะกะถือว่าแพงเติมเนาะเพื่อนก็เลยบอให้แบบลินโทรศัพท์ทางลงทุน็เลยมาก็เวลาเนาะตอนเที่ยง กาทั้งไหลาเหมืนกัแบบอ่าเกี่ยวเข่ากับบบบหอยเป็นบันไดทางน้งทงกับเป็นแน่จักหน่อยเนาะแต่ว่าถ้าว่าเห็ดรับจ้างนี้ต้องแบบเห็ดเป็นเนาะเพิ่นจังหับเนาะพ่อพี่น้องอ่ะเมื่อกี้นี่กับทั้งไหลาเราโทรมาเนาะกับเห็นแล้วน้องมันดีอยู่เพื่อนเนาะทางน้องทงกับบันไดเบร่เพื่อนเนาะโดยอ่ะตอนนี้กับรอทั้งไหลาพิ่นก่อนเนาะเดี๋ยวสิพาน้องๆเพิ่นไปตลาดวันนี้เนาะ ไปชื่ออเสือกันหนาวแน่แล้วก็เสือนัเรีนแน่เนาะก็ต้องเอาน้องๆผิ่นไปเบิด์ุคูคตเนาะเพราะว่าเอาให้แบบพอดีโตเผิ่นเนาะให้เผิ่นไปลองเมองเลยนะเพราะว่าถาว่าน้องธงซื่อมากก็นนยันบวถือกับโตพิ่นเนาะก็เลยเอาน้องๆพิ่นไปเลยซะกัรถก็บ,บ่คคอยดีเนาะก็อารหลายคนแน่เลยเสียงดังกบกบกบอยู่เนาะทางในน่าจะโฉบหน่อยบ่รู้ว่าถึงไดนเนาะกทางน้องธงก็ยังอ่า ยังบ่ได้แปลงเนาะดังกุกกุกุอยู่ทางในยอย่าหยอ,อกกันเด้อโอเคเดี๋ยวรอทงางในหละเป็นก่อนตอนนี้ก็ประมาณสามโมงเนาะอ่ะอ่ะตอนนี้ก็ดสี่โมงเรียบร้อยเนาะเกือบค่ำแล้วนี่นะสี่โมงเลยสี่โมงจากนาทีสี่โมงฮะก็บสองนาทีหนึ่งเนาะตอนนี้ก็รอทั้งอ่ะ เวลาก่อนเราไปหับวันดีมาเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะทางโรงแรมพี่กันนาจะมากำลังเนาะพระ,ะ่าทางนุ่งทงกะเอาน้องดินน้องลาหน่อยมากับทิ้งทวยเพิ่น น้องแร่เหมืนกันาก่าจะเกี่ยวข่าวก่อนนอกจากมาเนาะน่าจะยังบททันละ,ละเลิกกันเกี่ยวข่าวบริวาจังได้เนาะตอนนี้ก็รอทางเอลาเหมือนกันโอ้พราต้าเริ่มคำเลยทำธงการ,การ,การจะไปซื้อเครื่องให้น,อนอ้องๆเหมือนกนนันเนาะตอนมี้ MC มันผ่าเงินมาให้อ่าเป็นจังได้แล้วน้องทิงทวยนะ เขียนไปหอดใส่เลยบ่ฮะหอดหอดใส่เลยอ่านเป็นหรือบ่น้องแล้วน้อยเด้อ่านเป็นแหละอ่านเป็นแหละน้องแล้วน้อยนะบ่อ่านเป็นบ่อ่านทวยเด้เป็นแล้วอ่านเป็นแล้วอ่านเป็นแหลปบาคือเก่งเทแมนบ่อ่านเป็นนะเดี๋ยวมือนาอไอศเขียนให้อ่าน ไอ้ก็ชีเขียนแบบสั่นที่ไอ้เขียนเป็นน่ะแหละไอชีให้น้องลิ้นทวยเพิ่นกับน้องละน้อยเพิ่นว่าเพิ่นที่อ่านเป็นแทบว่ให้เพิ่นลองเงโองกะน้องลิ้นเพิ่นเนาะกะเป็นแน่แล้วห้องเมื่อหนึ่งน่ะเขียนเกี่ยวกับยังน้องลิ้นบอกเขียนแล้วก็อ่านแล้วก็ตอบคําถามแล้วก็เสียงนําเสียงน้าพ้อมโอ้เพิ่นก็เฮียนแบบอันนี้เนาะ ออมาได้๋ยใช้ดีโอ้บันบันโมเสิมมามาได้ยใช้สบายดีอ๋อโอ่าบ่าวยังแหละลืมสื่อไปเลยตอนนี้ก็รอเวลาเพิ่นอยู่คือโดน่าเวลานี่ ลงจากรถก่อนดูน้องๆสิถามนี่นะสีได้เครื่องใหม่เลยดีใจอยู่บ่ฮะเพื่อนในชื่อชื่อซอชื่อ,อยังพ้อไหนเดี๋ยวสิอ่าไ,นะไปให้น้องเพื่อนเลือกเลยเนาะสิไปให้น้องเพื่อนเลือกชุดแล้วก็เลือก่า ปึ t t no, e no. ้มม e no. e no, no. <c ười> no, ิกซอยอีซังต่างๆเนาะมาซื้อไว้เนาะบางทีบัดยามบ่มีเพิ่นกะมีซื้อไว้อะนะถ้าว่าบ่ซื้อไว้ก็ย่านมันสิเบิดเนาะมันสิบ่มีตะรอทางไรล่เพิ่นอยู่ตอนนี้เพิ่นยังยังบ่เป็นดอกเนาะทางน้องดงโทรให้เพิ่นกับน้องละน้อยเพิ่นหาก็เฮียนได้ประมาณอ่าได้จักเดือนแล้วหาก็เฮียนได้เดือนบ่ น้องลินเพื่อนกะพอเป็นแนจักหน่อยเนาะเพื่อนกะเฮียนเป็นตั้งแต่เพื่อนอ่ะอยู่ศูนเนาะอยู่ศูนแสงสว่างอยู่คนแหละเพื่อนเป็นแน่แล้วเพื่อนไปเฮียนแบบว่าเพื่อนไปส่งเฮียนเนาะเพื่อนเข้าไปอยู่ในศนะแบบูนั่นช่วงน้เพื่อนอ่าแบบเหี่ยวเฮียเหี่ยวยังก็เลยเพื่อนอ่าส่งให้ออกมาส่งให้ออกมาแลวก็ให้น้องแหล่ล้วก็ให้ทั้งน้องทงไปอ่าส่งแทนเนาะ ให้เพิ่นมานอนอยู่เพื่อนแต่ตอนนี้เพิ่นก็น่าจะบบเยี่ยเฮียเลยตีใหญ่เลยใหญ่เลยบบเหี่ยเฮียเด้กเนาะแต่ตอนยังน้อยเนาะเพิ่นเหี่ยเฮียวจะหยอกกันพากันนั่งอยู่ดีดีไหมทางน้องแหล่เพิ่นบังขับบ่ได้เนาะทางน้องๆเพิ่นแบบว่าหยอกกันพิสังกันหลยแบบอ้อแอ้กันหลยเนาะเพิ่นก็เลยแบบบ่ฟังนะ ทำนงทงสิเป็นผู้อ่ะบังขับไปน้องๆเหมือนไปโรงเรียนมือเดินเศร้าหายไปแต่เศร้าเดินมือเดินน้องๆโอ้โหทางงาเนเวลาเพิ่นก็มาแล้วเนาะสบายดีทั้งเวลาแล้วก็ทั้งแม่เนาะโอ้ห้องวันดีเพันพอ่อมสบายดีน้องวันดีสิไปโรงเรียนนาะน้องวันดีมีเอฟซีพันหายไปใดพันให้ชื่อเครื่องให้พ่อมนะ ต้องไปเด้อยินบ่น้องวันนี้ยินละสิไปบ่สิซื้อเครื่องนังเทียนหน่อยนิฮะยินบอกไปเลยจะไปซื้อเครื่องนังเทียนแล้วก็เซืยอ่เครื่องอ่ากันหนาวพ่อมเพราะว่าช่วงนี้มันหนาวแล้ว มาแล้วน้องวันดีพันเนะ<ม>าะทางนรงกับบริเวรเพื่อนพอนเนาะมาหละเบึงแถวเตาถ่า,านขี่ไปพันมาอยู่เตาถ่านนี่ก็เลยมาแะวบิึงรด้ยินวันน้องลินพันนาแม่อยู่เตาถ่านก็เลยมาหอนเตาถ่านแบบกูเห็นแม่เนาะแตท้กับอยู่เพื่อนพนอนเดี๋ยวอ่จาจะนอนกับชิพากันไปแล้วเนาะกะให้อน้องวันดีแล้วก็ แม่ก็่าอยู่เพื่อนลุงชูนยดตูบลุงชูนก็นได้รู้ว่าอยู่เพื่อนก็ได้เดี๋ยมืส่งน้องักู้นการลถกล้ถ้านจแลกะทาอยู่เพื่อนลุงศุนนั่นแหละรือว่าชี้ยางเมื่อก่อนก็นกนได้พอด,ดีเราเมื่อส่งเด็กน่อยอยู่เพื่อ,อนเลยก็ได้เพราะว่ามันจังบมยานูพือนลุง,ลง,นนงกได้แล้วแต่เนาะ สีเมื่อก่อนกับเมื่อเมืองเทือสีิมาก,กับมันสิคำก่อนนั่นที่ละ่ะฮะไปเดี๋ยวให้แม่อ่าเมื่อรู้ว่าจาังไงก็แล้วแต่แล้วเนาะเดี๋ยวสีพาน้องๆิ่นอ่าไปซื้อเรื่องก่อนเนาะเดี๋ยวอ่าทางนุงกัสีได้เจ้าคีปไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะกับเดี๋ยวสีอ่าต่อเป็นคลิปใหม่เลยเนาะเพือ่อนๆน้องเนาะอีพีใหม่เลย อ่าออ่โอเคเนาะทางน้องธงกับขอขอบคุณคุณเนาะทางแม่เพื่อนเนาะที่ไว้ใจให้น้องทงซื้อเครื่องให้น้องๆเนาะโดยก็ขอให้แม่เพื่อนอยู่ดีมีแห้งเนาะความเจ็บจะได้ความขายจะมีเนาะเดี๋ยวอ่าชื่อเครื่องชื่อยังร่บร้อยก็ให้น้องๆเพื่อนขอบุญคุณทางอ่าแม่เพื่อนเนาะที่อ่าผาาจำนวนเงินนี่มาอ่าซื้อเครื่องนักเรียนให้น้องๆเนาะทางน้องทงกับเป็นตัวแทนอ่า ขอข,บบขอบคุณคุณทางแม่เพิ่นก่อนเนาะขอข,บบขอบคุณคนะุณเนาะทางแม่เพินนน่นเนาะที่อ่าซื้อส่งเงินมาซื้อเครืนนน่องนักเรียนให้น้องๆเลยเสื้อกันหนาวเนาะเสียงโหลดกายไปไายมาเนาะโดยถ้าว่าบริเงินทางแรกก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อเนาะขอพี่น้องโดยอ่ะโอเคเนาะทางน้องถงก็ขอขอขบ,บขอคุณคุณทางแม่เอฟเพิ่นเนาะแม่แม่เอฟซี FC ทางอ่าคารดาเนาะเพิน่นอ่าพาจำนวนเงินมาเนานกกะกั S <S> ờ, ประมาณหาพันเนาะถ้าว่าเป็นเงินไทยกับหาพันบอกอ๋อถ้าว่าเป็นเงินกีบกับประมาณสามแสนเนาะเอ้ยสามล้านสามล้านประมานสามแสนบ่ผิดแม่เพิ่น uh, ห anyway, ักขาโอนน้ำเนาะเพี Or, okay, right? ่น้องเนาะอ่ะโอเคเนาะกับขอให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งเนาะความเจ็บจะได้ความไข่อย่ามีเนาะเดินทางไปใส่มาใส่กับขอให้ปลอดภัยเนาะกับ ขอขอบุญขอบคุณเพิ่นเนาะกะเพิ่นเอาเงินจำนวนนี้มาให้กับคอลเพิ่นอยู่ดีไม่แห้งเนาะความเจ็บจะได้ความไข่อย่ามีเนาะเพิ่นให้ลูกอ่ามาําไดงกะให้กับไปหาแม่เพิ่นชิบเท่าบรรเทาเนาะอ่าผ่าเงินจำนวนนี้มาให้ทางน้องๆเพิ่นอ่าซื้อเครื่องนักเรียนเนาะกะขอให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งเนาะโดยก่อนอื่นนี่กับขอผมขอขอบคุณขอบคุณทางเอฟซีเบิร์ดทุกๆทุกคนเนาะที่อ่าเบิร์ดคลิปของนกทงตั้งแต่ต้นจนจบที่พวกเขามโฆษณาเนาะทางนกทงกับ สีได้ลาไปแล้วเนาะทางน้องทวงว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะเมฟซีเบอร์ทุกคนเนาะโดยอ่ะโอเคเนาะทางน้องทงก็สิขอลาไปแล้วเนาะอ่ะสบายดีกันละ่ะโอสบายดีเด้อน้นองๆโออ่ะโอเคทางน้องทงก็ขอลาไปก่อนเนาะโดย